สวัสดีครับ ผมคนบ้านบ้านขอรายงานตัวนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสห้าพัดเป็นโครงการที่ใครหลายๆคนรอคอยอยู่นะครับ โครงการคนละครึ่งเฟสห้าหรือว่าพัดนะครับจะแตกต่างจากโครงการคนละครึ่งอันเดิมปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับ ใครกลุ่มไหนได้บ้างได้กี่บาทเรามาเช็คไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับเงื่อนไขคนละครึ่งเฟสห้าหรือว่าคนละครึ่งพลัสนะครับมีดังนี้นะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสาม ล้านคน รัฐเพิ่มเงินให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เดิมทีได้อยู่แล้ว สามร้อย บาทนะครับ รวมได้เงินทั้งหมด สองพัน บาท เริ่มใช้ได้นะครับ พฤศจิกายนถึงธันวาคม หกแปด และเติมให้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีหรือว่าไม่ได้จ่ายภาษีนะครับ มีจำนวน เก้า ล้านคน ได้สิทธิ์คนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ วงเงิน สองพัน บาทต่อคน ใช้จ่ายไม่เกิน สองร้อย บาทต่อวัน ใช้ได้ สอง เดือน เริ่มพฤศจิกายนถึงธันวาคม หกแปด นะครับ ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีนะครับ หรือว่าผู้เสียภาษีนะครับ มีจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน ได้สิทธิ์คนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ วงเงิน สองพันสี่ร้อย บาทต่อคน ใช้จ่ายไม่เกิน สองร้อย บาทต่อวัน ใช้ได้ สอง เดือนนะครับ เริ่มพฤศจิกายนถึงธันวาคม หกแปด นะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับ ต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าโครงการคนละครึ่งได้นะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม คาดว่าจะได้ใช้ประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สำหรับคนที่เคยใช้คนละครึ่งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สามารถกดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังได้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียน หรือว่าคนที่อายุเพิ่งครบ สิบหก ปีนะครับ รัฐบาลนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ ก็นับว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่รอคอยอยู่นะครับ สวัสดีครับ